คุณผู้ชมคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าตั้งแต่กลางปีที่แล้ว 2563 นะคะมีการดำเนินคดีเกี่ยวกับความมั่นคงไปแล้วทั้งหมดเนี่ยถึง 514 คดีค่ะเฉพาะในกรุงเทพมหานคร 279 คดีส่วนความคืบหน้าเรื่องของคนที่มีการออกมาปล่อยข่าวเท็จล่าสุดตำรวจเร่งขยายผลอีกนะคะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม 2563 ดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับความมั่นคงไปแล้ว 514 คดีค่ะแบ่งเป็นคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจนครบาล 279 คดีสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว 194 คดีอยู่ระหว่างการสอบสวน 85 คดีส่วนอีก 235 คดีนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการอื่นๆสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว 301 คดีนะคะและยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนอีก 213 คดีส่วนความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปปล่อยข่าวเท็จในโซเชียลมีเดียบอกว่าจะเกิดการรัฐประหารล่าสุดตำรวจสอบปากคำข้าราชการในจังหวัดฉะเชิงเทราคนหนึ่งที่โพสต์เรื่องราวนี้ค่ะแล้วก็จะเตรียมขยายผลไปถึงผู้ที่นำโพสต์ไปแชร์ต่ออีก 2-3 รายด้วยแต่เบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะเพราะว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ